ทางพู้นครับเพิ่นลากแหขึ้นเทิง เทิงครับมึงดู หนาคือกันครับพู้นน่ะดิ้นนาวๆอยู่พู้น เด็กน้อยครับผมเล่นน้ำ แต่กี้ครับก็เล่นจั่งซี้ล่ะเล่นอยู่นำหมู่จั่งซี้ล่ะ ฮ้วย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 มันบ่พากันเหยียบบักหอยติ แหเติม แห <laughs> แตกลงไปทางใต้นะครับจากที่หว่านอยู่ทางเทิงปลามันแตกลงไปทางใต้ สวัสดีครับพบกับผมเป็กอีสาน อ้อยต้อยนะครับ ครับยกสะดุ้งเนาะเขาเจ้าก็ เด็กน้อยครับผมเล่นน้ำ แต่กี้ครับก็เล่นจั่งซี้ล่ะเล่นอยู่นำหมู่จั่งซี้ล่ะ ฮ้วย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 มันบ่พากันเหยียบบักหอยติ แหเติม แห <laughs> เด็กน้อยครับผมเล่นน้ำ ผู้ใหญ่ครับผมก็มาหายกสะดุ้งนี่ล่ะครับผม วิถีชีวิตนะครับ คนบ้านเรา เพิ่นมาโห่สะดุ้งครับก็พอดีล่ะเพราะว่าเพิ่นก็หว่านแหอยู่อ่าวทางในนี่นะครับผู้โห่สะดุ้งก็อยู่ทางนอก ผลัดกันนะครับ พู้นล่ะ ผู้ใดถูกบ่ เจ้าก็โห่สะดุ้งอยู่จั่งซี้นะครับย่างไปเรื่อยเรื่อย อันนี้ พู้นครับ หมู่ปลาหมู่บักใหญ่ โห่สะดุ้งนะครับเขาเจ้าก็มายกอยู่จั่งซี้ล่ะครับผม เป็นวิถีชีวิตเนาะ ก็เพราะว่าเพิ่นก็ไล่ปลาเข้า อันนั้นเพิ่นเนาะ เข้าหินครับผมมันสิมีหินอยู่เลาะนี่ล่ะ มีหินอยู่เลาะนำหมู่นี้ล่ะเพิ่นก็สิ ไล่ปลานะครับเพื่อให้มันตื่นเพื่อให้มันเข้าหินนะครับ ก็บ่ค่อยถูกเท่าใดนะครับน้ำมันนิ่งมันบ่เป็นอั่น แบบว่าอันนั้นเนาะเทิงเพิ่นก็โห่สะดุ้งบ่เป็นแหน่บุครับเพิ่นยายกันยกอยู่เพิ่นละบ่ไปนำกัน หาอยู่หากินแบบหลากหลายนะครับคนเขาเจ้าก็มาหากิน แล้วก็หลายคนอยู่ เพราะฉะนั้นครับเพิ่นแบกไปฝั่งพู้นนะครับ ที่เพิ่นหว่านอยู่ใกล้ใกล้เลามุดอยู่ผู้เดียว โอ้ยนั่งทับปลา <laughs> นั่งทับแหบ่เห็นครับ แต่ก็ได้ส่ำส่ำกันล่ะครับผมกับพ่อวัดเนาะเพิ่นก็ หว่านซุมงมหม้องเดียวกันนะครับ สะดุ้งนะครับโห่ก็บ่แม่นโห่แล้วล่ะบัดนี้ยายอยู่กันไผกันมันล่ะครับ มันบ่เป็นโห่สะดุ้งแล้วนะครับ พู้น ผู้หนึ่งยกอยู่พี้ผู้หนึ่งยกอยู่พี้ผู้หนึ่งยกอยู่เพี้ยอยู่ฝั่งพู้นครับ ฝั่งพู้นครับเพิ่นลากแหขึ้นเทิง ขึ้นเทิงครับเบิ่งดู อื้อหนาคือกันครับพู้นน่ะดิ้นนาวๆอยู่พู้น ป๊าด
กับปูแม่กับปู
ปลามันแตกลงไปทางใต้นะครับ จากที่หว่านอยู่ทางเทิงปลามันแตกลงไปทางใต้ ซุมเขาเจ้ายกสะดุ้ง หว่านแหอยู่ทางใต้ก็ถูกอยู่นะครับผม ยกสะดุ้งก็ถูกอยู่นะครับผมพู้นล่ะ มันเป็นหมู่ปลามัน ไปแบบว่า อั่น ไปเรื่อยเรื่อยนะครับ ทางพู้นก็ เป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่ครับหมู่ปลา บรรยากาศการหาอยู่หากินนะครับ โอ้ ม่วนกุ๊บครับผม นั่งกินข้าวเที่ยงกันแล้วล่ะทางพุ้นบัดนี้ ทางพี้ก็สิหว่านแหกันอีกนะครับ มีผู้นี้หว่านแหผู้หนึ่ง พ่อวัดก็สิเข้าบ้านแล้วนะครับผม ไปแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อครับผม ที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจครับผมในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ